สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับมาอัปเดตกิจกรรมนะครับ ในส่วนของเปลือกหอยสีทอง แล้วก็กิจกรรมดินแดนมหัศจรรย์นะครับ ก็สองกิจกรรมนี้นะครับก็จะออกแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ รีบเล่นรีบเก็บนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับออกสี่โมงเช้านะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ออกพรุ่งนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้แลกอะไรก็ให้รีบแลกนะครับ ก็แลกทองไปก่อนครับสำคัญครับก็ถ้าหากหินเหลือนะครับ รอบหน้ามาหินก็จะเหลือศูนย์นะครับ ส่วนกิจกรรมเปลือกหอยสีทองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเหมือนกันครับ ก็จะออกพรุ่งนี้ตอนสี่โมงเช้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ รีบเล่นรีบแลกนะครับ ก็ไม่ยากนะครับด่านนี้ครับ สิ่งที่ต้องพกพาไปก็จะเป็นในส่วนของชำระล้างนะครับ ส่วนอาวุธนะครับ ก็จะมีในส่วนของอาวุธที่มีจำนวนนัดเยอะๆนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นราชาเตโชนะครับ ที่จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ในกรณีที่ damage ไม่ถึง ในกรณีที่ความเร็วนะครับ ไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ถ้าความเร็วเกิน หนึ่งพัน นะครับ ก็จะเล่นง่ายครับ ก็จะได้ turn ก่อนบอสนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับ ก็ผ่านแบบง่ายๆนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นเก่าก็สบายครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ก็เล่นกัน สามสี่ คนครับ ก็ผ่านกันได้ครับ ช่วยๆกันครับ ก็สิ่งที่น่าเลขนะครับ จะเป็นทองครับ อ่า ฐานครับ พวกหินเลเวลหนึ่งอะไรแบบนี้ครับ คือมันใช้เยอะมากครับ ยิ่งเกินเลเวล หนึ่งพัน กว่านะครับ ก็จะใช้ในส่วนของหินเลเยอะมากครับ ทีละอัพทีละ สามสี่ ก้อนนะครับ หินเลเวลห้าครับ ก็อย่างของผมเนี่ยใช้ทีละสี่ก้อน ห้าก้อนครับ หินเลเวลห้าก็มันใช้เยอะมากครับ ตอนนี้เลเวลอาวุธก็เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ ใช้ทองอ่ะ ทองกับ หินแร่ครับ โคตรเยอะเลยครับ ก็ห้าแสนครับ อัพได้แค่สิบครั้งครับ วันก่อนโดนไปครับ โอ้โห เจ็บหนักเลยครับ อย่างว่าครับ มันไม่มีอะไรให้ทำก็ไปอัพ แต่อัพผลึกธาตุคุ้มกว่านะครับ ในส่วนผมผมมองว่าครับ กับห้าแสนนะครับ คุ้มกว่าเยอะเลยครับ แต่อยากได้ป้องกันครับ ตอนนี้ป้องกันน้อยครับ อยากได้ป้องกันจะได้ถึกๆนะครับ ก็กำลังทำอยู่ครับ ก็เข้าไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็แลกไข่สีทองนะครับ ก็ถามว่าถ้าแลกหมีคุ้มไหมครับ คุ้มครับ ถ้าซื้อในร้านค้านะครับ แต่มันได้แค่สิบสองชิ้นนะครับ สิบสองเศษ เพราะว่าไปคำนวณมาแล้วครับ ก็ ตกชิ้นละไม่กี่เพชรนะครับ ถ้าเราซื้อแบบกล่องนะครับ กล่องละสี่ร้อยเพชรนะครับ ต่อหนึ่งเศษครับ อันนี้ก็ กล่องหนึ่งประมาณสองร้อยสี่สิบเพชรมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดครับ คือมันต่างกันตั้งหนึ่งร้อยหกสิบเพชร แต่ กล่องสี่ร้อยเพชรนะครับ มันจะได้สัตว์ขี่แบบ ชัวร์ๆเลยครับ เพราะว่ามันมาห้าสิบกล่องนะครับ แต่อันนี้มันได้แค่ สิบสี่นะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสครบไม่ครบนะครับ ถ้าขาดนะ เก็บได้ครับ ห้าหก ชิ้นนะครับ อันนี้ขาด อืม ตอนนี้มีแค่หนึ่งชิ้นนะครับ ในส่วนของหมีสงครามนะครับ หมีสงครามโหดนะครับ พูดถึง skill อ่ะ skill มันแบบ ทำให้ศัตรูนะครับ บางลงนะครับ เดี๋ยวไปอ่านแป๊บนึงนะครับ จำไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันเยอะนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ทำให้เป้าหมาย อ๋อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ได้สอง turn นะครับ ก็คล้ายๆกับปืนดาวนะครับ skill คือใช้คู่กับปืนดาว <laughs> ผมบอกเลยครับ บาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดดูครับ เหมือนไม่มีเกราะอะครับ โดนที โอ้โห คิดดูครับ ผมเคยลองแล้วครับ เอาปืนดาวครับ ไปเล่นด่าน อ่า ด่านมีสงครามครับ ด่านมีป่าครับ คือจากปกติคริ สี่แสนใช่ไหมครับ ดันไปถึง ล้านหกครับ คิดดูครับ ดาบครับ จาก สี่แสน ห้าแสนครับ ดัน ดัน damage ครับ ไปถึง ห้าล้าน เอ้ย ไม่ใช่ห้าล้านสิ ขอโทษด้วยครับ ก็ดันไปถึง หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ หนึ่งล้านหกแสนนะครับ แต่มันจะ เอา buff จาก อ่า ในส่วนของหนูด้วยนะครับ ตอนนั้นก็แค่ทดลองเล่นเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าได้ยังไง อ่า buff buff ของผลไม้ครับ โอ้โห buff ของปืนดาวครับ buff ของเมย์ครับ ผมว่า โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง damage ครับ โดนทีจุกๆนะครับ บอสต่อให้ถึกยังไงครับ ถ้าโดนแบบนั้นก็แบบ ก็มี มีตายครับ โดนละลายนะครับ โดนละลาย เกราะนะครับ แรงมากครับ ถ้าโดน buff ของหมีแล้วก็ ปืนดาว อาวุธฮ่องเต้นะผลไม้ฮ่องเต้คือแบบ ไม่อยากจะพูดครับ ขนาดแค่ปืนดาวครับ แต่ปืนดาวมันโหดจริงครับ เพราะว่ามันได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตอนนั้นที่ลองครับคือ stack max เลยนะครับ สิบห้า stack ครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอสจากถึกๆกลายเป็นหนา <laughs> ขออภัยด้วยครับ บอสจากถึกๆนะครับ ก็กลายเป็นตัวบางเลยครับ โดน damage แบบจุกๆครับ ก็อยากให้แลกนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นมือใหม่สำคัญนะครับ อันนี้ครับ แลกไปเลยครับ อันนี้สำคัญด้วยครับ แลกอันนี้ก่อนนะครับ ก็แนะนำว่าให้แลกเป็นสลามก่อนนะครับ สลามแล้วก็ทองนะครับ ทอง หิน หินเลเวลหนึ่งฐานนะครับ พวกนี้คือแลกไปเลยนะครับ นี่ อันนี้ถ้า มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ เพราะว่าเอาไปปลุก ยังไงมันก็สุ่มนะครับ แต่นี้สำคัญกว่าครับ เพราะว่า ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ เราหายากนะครับ ดังนั้นครับ สิ่งนี้ครับ ช่วยให้เราหาสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เพราะว่า อย่างสัตว์เลี้ยงระดับฮีโร่ก็เอามาจัดฝูงนะครับ ตอนนี้มันหายากมากครับ ยิ่งตัวระดับคลาส S นะครับ ซึ่ง โอ้โห กว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับ ยากในการทำฝูงนะครับ แล้วก็การอัพ skill สัตว์เลี้ยงนะครับ มันสำคัญนะครับ ช่วยให้ ตัว buff นะครับ ตัวเงื่อนไขของฝูงนะครับ มันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของเลือดเกราะนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ตัวที่ซ้ำกันครับ มาอัพ skill หรือตัวปีศาจน้อยทักษะสีม่วงนะครับ มาอัพ skill ครับ ดังนั้นครับ มันสำคัญนะครับ ในการ หาตราสัตว์เลี้ยงนะครับ มาสุ่มหาสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งผมมีค่อนข้าง max แล้วครับ ส่วนน้ำยา น้ำยาของพลังงานสิ่งประดิษฐ์นะครับ ผมมองว่าไม่สำคัญ ไม่สำคัญยังไงครับ มาดูครับ นี่ครับ มัน max แล้วครับ max ทุกอันแล้วครับ ไม่รู้จะอัพยังไงแล้วครับ ถ้าอยากจะอัพต่อครับ ต้องไปเติมครับ เติมปลดล็อกพวก สิ่งประดิษฐ์นะครับ ดังนั้นครับ สายฟรีครับ ไม่ต้องไปแลกมันเยอะครับ เพราะว่าไงครับ อย่างน้อยมันก็ max อยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราแลกมันได้ไว แต่ ถามว่าคุ้มไหมสำหรับอนาคตผมมองว่าไม่คุ้มครับ เพราะว่านี่ครับ สายฟรีที่ได้มาครับนี่ครับ อันชิ้นแรกก็เป็นเครื่องราง teleport นะครับ ชิ้นต่อไปครับ ก็จะเป็นสร้อยมังกรครับ ชิ้นต่อไปครับ ก็จะเป็นเสื้อกระรอกนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่อวิเศษนะครับ สี่ชิ้นนะครับ ก็อัพได้เรื่อยๆนะครับ แต่ พอเราอัพตันแล้วนะครับ ก็น้ำยามันก็จะเหลือนะครับ เพราะว่ามันมี max จำกัด แต่ว่าถ้าเป็นชิปพลังงานนะครับ ผมมองว่าควรแลกนะครับ เพราะว่าตัวชิปพลังงานนะครับ นี่ครับ เวลเจ็ดแปดสิบแล้วยังไม่ตันนะครับ ไม่รู้ว่าจะตันเวลร้อยไหมครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่กว่าจะถึงเวลร้อยก็โอ้โห ใช้ค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นครับแลกได้ครับ เพราะว่า กว่าจะตันก็นานครับ อันนี้ ดีกว่านะครับ แล้วก็ได้ตัดเยอะกว่าด้วยนะครับ ก็แลกกันต่อครับ ทองอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ทอง ครั้งละร้อยนะครับ ไม่คุ้มครับ นี่ครับหมีเลครับ ใช้เยอะเหมือนกันครับ แลกไปครับ ถ้ายังเหลือนะครับ ถ้าสนใจจะแลกหมีครับ ก็แลกได้เหมือนกันครับ แลกไว้ก่อนก็ได้ครับ สักชิ้นนึงครับ ตาสัตว์เลี้ยง ตาสัตว์เลี้ยงคุ้มนะครับ นี่ครับ คุ้มมากๆครับ ถ้ายังใช้ไม่พอนะ ผมแนะนำว่าร้านค้าครับ มีขายในส่วนของเปลือกหอยสีทองด้วยนะครับ ก็ซื้อไปเลยครับ อีกเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึงครับ ใช้เพชรบ้าง เพชรเยอะเกินนะครับ เอ่อ กิจกรรม ขาดอีก แปดครั้ง ก็ถ้าซื้อจะแลกหมีตรงนี้ก็คุ้มนะครับ ผมบอกเลยคุ้มมากๆ แต่ สิ่งที่ไม่คุ้มก็คือ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ว่าคุ้มไม่คุ้มครับ สัตว์เลี้ยงครับ โอ้โห มีเยอะซะรู้สึกว่า มัน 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 มันจำไม่ได้ครับ คุ้มนะครับ ซื้อตรงนี้คุ้มกว่านะครับ ผมไม่แลกแล้วกันนะครับ เพราะว่าตามันเยอะแล้วครับ ไม่จำเป็นต้อง เพราะว่าตอนนี้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะ ผมไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าฝูงก็ครบแล้วนะครับ ก็มาดูครับฝูงครบ นี่ครับ สิบเก้าดาวแล้วครับ ก็สัตว์เลี้ยงระดับสีม่วงนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ตัวอัพ skill ก็เยอะอยู่นะครับ ตั้ง ห้าตัวนะครับ นี่ ก็น่าจะพอครับในการเอาไปย่อยทำชำระธาตุนะครับ ทำต้านธาตุนะครับ ก็น่าจะพอนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ แลกก่อนคืนนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าการลืมนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือถ้าเราลืมกิจกรรมนี้ไปครับ ไม่ทราบว่า หน้ารอบหน้าน่าจะแลกได้ครับ แต่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าอันไหนที่แลกไม่ได้นะครับ มันจะมีครับของกิจกรรมอื่นๆนะครับ พวกเหรียญนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเหรียญมันจะเหลือนะครับ นี่ เห็นไหมมันใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ เหรียญครับนี่เห็นไหมครับ มันจะมีวันที่บอกด้วยครับ เห็นไหมคือเนี่ยครับก็เสียครับ เนี่ยบอกครับ คือเหลือแล้วมันใช้ไม่ได้ครับ เนี่ยเหรียญนิวก็ยังใช้ร่วมกันไม่ได้เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นของ quest หลักนะครับ เมื่อก่อนครับ นี่ครับ เหลือครับ น่องไก่ก็เหลือ น่องไก่นี้น่าจะใช้ได้ครับ เหรียญขุนนางครับ นี่ เหรียญหายาก อันนี้ใช้ได้นะครับ ไอ้ ไอ้นี่ครับ เห็นไหม อันนี้ผมเสียดายมากครับจริงๆ อันนี้ของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมลืมแลกคือ คิดว่ามันออกอีกวันหนึ่งครับ ก็ ดูครับ มี สามพัน กว่าชิ้นนะครับ work from home นะครับ work home ทำงานที่บ้าน เสียดายมากครับ จริงๆได้เพชรประมาณ สองพัน ตอนนั้นเพชรมันพันถึงสองพันเนี่ยครับ มันสำคัญนะครับ ตอนเริ่มแรกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอ้โห ผมไม่ได้แลก แล้วก็มีของให้แลกเยอะครับ ไม่ว่ากุญแจครับ รู้สึกว่าตอนนั้นจะ เป็นกุญแจสมบัติ สิบ กว่าดอกนะครับ ผมยังไม่ได้แลก คือเสียดายมากครับ พลาดครับ ก็ มีหลายเหรียญนะครับที่ <coughs> หมดอายุแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราไม่แลกให้หมดนะครับ มันจะหมดอายุนะครับ แต่ที่เหลือแบบนี้ครับ คือมัน มันไม่พอแลกแล้วครับ คืออย่างน้อยมันใช่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเหรียญครับ บางกิจกรรมนะครับ มันเหลือเศษยี่สิบ มันก็เลยเป็นเศษนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆรีบไปเล่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมหมดและจะเสียดายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มาใหม่ครับ ตัวกิจกรรมครับ แต่อย่างที่ว่าครับ กิจกรรมเหรียญนะครับ พวกเหรียญที่ให้ดูที่ว่ามันหมดอายุครับ ก็ มันขาดทุนนะครับ ยิ่งเหลือเป็นร้อยสองร้อยนะครับ อย่างน้อยเราไปแลก ไอเทมอื่นก็ยัง มี ยังดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราเอาเอามาอัปเกรดได้นะครับ